นักจิตวิทยาเขาบอกมาว่าคนที่มีเสน่ห์ในระดับสูงคือผู้ที่พัฒนาภายในให้เกิดความมั่นคง ไม่รีบร้อนแสดงพฤติกรรมเวลาที่มีคนด่าว่านินทาหรือทำให้คุณรู้สึกกลัว มันจะไม่ใช่การที่คุณแต่งตัวดีหน้าตาดี อันนี้เป็นแรงดึงดูดทางสายตาแต่ไม่ใช่ทางจิตใจที่ทำให้คนอยากอยู่ด้วยตลอดเวลา คนที่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ จะสร้างอำนาจ ความน่าเชื่อถือ และความรู้สึกปลอดภัยในเวลาเดียวกัน และสิ่งนี้ดึงดูดผู้คนให้อยากอยู่ใกล้ ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่แบบมีอารมณ์ขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา เพราะเราก็จะไม่รู้ว่าชีวิตเราต้องเจอกับอะไรกันแน่ แล้วมันไม่ใช่ว่าเขารู้สึกเฉยชา มันตรงกันข้ามค่ะ เขารับรู้ได้ถึงทุกความรู้สึกของคู่ตรงข้าม แต่เขาสามารถแยกความรู้สึกออกจากการกระทำของตัวเองได้ เพราะเขารู้ดีค่ะว่าเขาเป็นคนกำหนดชีวิตของตัวเขาเอง เขาไม่รีบร้อนพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น เพราะเขารู้คุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง และเขาไม่ปล่อยให้คนหรือสถานการณ์มากำหนดอารมณ์ของเขาเอง และสิ่งนี้สร้างพลังงานดึงดูดโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไร และมันไม่ได้ติดตัวทุกคนมาตั้งแต่เกิด มันคือการฝึกฝน ถ้าคุณอยากรู้วิธี พิมพ์เข้ามาว่าอยากรู้ เดี๋ยวหมอมาทำคลิปต่อให้ค่ะ